เขาจึงเดินเข้าไปดูในตอนนั้นเองมิเชลเองก็ได้วิ่งเข้ามาเจอกับคนดูแล
สวัสดีครับ
มิเชลจึงเรียก
วันนี้ก็จะมา
บ้ากันอยู่
คุยถึงเรื่องการยิง
ให้โทรแจ้ง
ปืนพก
วิวก็ได้
คือเห็นข่าว
คนดูแล
ตำรวจ
เขานั้นกลับ
โดนโจรยาบ้ายิงเสียชีวิตก็
มิเชลจึงหยิบก้อนหิน
เลยคิดว่าจะคุยเรื่องนี้นิดนึง
หันไปเจอเข้ากับ
เพราะว่าได้เห็นมาแล้วว่า
ตอนนี้ทั้งคู่นั้นเข้าใจว่า
มีน้องที่เป็นตำรวจนะครับ
คิตตี้จึงถามกับมิเชลไปว่า
ผมก็ได้แต่ภาวนาว่าอย่าให้ต้องไปสู้กับโจรเลย
กันจึงรู้แล้วว่าต่างคนต่าง
คือ
เพียงไม่นานวิว
การใช้ปืนอ่ะมันก็ต้อง
สองสาวนั้นจึงเข้าไปช่วย
ก็ต้องใช้เป็นนะครับ
หลังจากที่ทุกคน
แล้วปืนมันก็ต้องอยู่ในสภาพที่มันใช้ได้
พวกเขาจึงวิ่งหาทางออกไปยังถนนเพื่อขอ
แต่ว่ามันไม่ได้เป็นแบบนั้น
ในระหว่างทางทั้งสามคนก็ได้มาเจอ
ผมก็
รถบ้านที่กลุ่มคนกำลังจับ
เลยจะมาแนะนำ
ไม่มีใครอยู่
ตั้งแต่การ
นั้นจึง
ใช้ปืนเบื้องต้นเลยก็คือ
เขาเดินเข้า
เริ่มตั้งแต่การจับปืนเลย
ภายในรถบ้านมีทั้ง
เอาเลยแล้วกันนะครับ
ต่างๆเป็นจำนวนมาก
ปืนเนี่ย
มิเชลก็ได้เจอ
คือจริงๆตำรวจก็จะมีซองพกนอกนะ
คนว่านี่
แต่ถ้าเป็นพวกสืบเนี่ยก็
นั้นงอกในท่อน้ำคนจึงช่วยกันหา
มักจะพกซ่อน พกซ่อนเนี่ยผมก็
ที่ได้เปิด
แนะนำว่า
แต่แต่ก็เจอ
พกไว้ข้างหลัง
ที่แอบอยู่ภาย
มันเป็นจุดที่
นั้นอยู่ในอาการที่หวาดกลัว
ทดลองกันมาเยอะละ
ว่าพวกเขา
ว่ามันใช้ได้ผลกว่า
ว่าเขาแค่ทดสอบผสมสาร
พก พกที่อื่น
พอคน
ก็เหน็บไว้กับกางเกงเนี่ยครับข้างหลัง
มิเชลจึงถาม
ประมาณอย่างนี้
และพวกนายไปทำอะไรกันที่บ่อน้ำ
อันนี้พวกสืบก็คงจะทำกันเป็นปกติอยู่แล้วล่ะ
น้ำด้วยกัน
ผมเห็นว่าลายไหนลายนั้นก็พกข้างหลังก็ถูกล่าครับ
ในระหว่างที่
มันมันหยิบง่าย
ก็มีคนในครอบครัว
แล้วเอาเสื้อมาบังแบบนี้
เข้ามาในรถบ้าน
ก็จะเห็นว่าสืบก็จะแต่งตัวแบบนี้แหละ ประมาณนี้มีเสื้อมาบังปืน
ชายหนุ่มจึงตอบไปว่า
เห็นก็รู้อ่ะ
เขา
ก็ไม่ต้องไม่ต้องจริงๆไม่ต้องบังอะไรหรอก ก็คนเขาก็รู้กันหมดแหละ
และพยายามพังรถเพื่อที่
เนี่ยมันหยิบง่าย
ในตอนนี้เหล่าคนที่
เห็นไหมหยิบได้ละ
พวกมันพยายาม
แต่ถ้ามันอยู่มันอยู่สมมติมันอยู่ซองพกนอกเนี่ยโอ้โห มันมัน
ครอบครัวนี้ทดลอง
มันต้องหยิบออกมา
บอกให้ทุกคนนั้น
ต่อมาเราจะคุยถึงเรื่องการจับปืน
เป็นทางเดียวที่จะทำให้พวกเรานั้นรอดออก
ส่วนมากเนี่ย
ซีจึงรีบไป
คือปืนเนี่ยสมัยเนี้ยจุกระสุนเยอะ ด้ามมันใหญ่
ด้วยเธอจึงก้มลงไปหาเม็ดยาที่
เวลาจับเนี่ยมักจะจับ จับผิดจากที่เขาออกแบบไว้
ในรถแล้ว
คือ
ซีจึงตัดสินใจกินยาเข้าไป
ใช้
มิเชลนั้น
บริเวณ
เพียงคนเดียว
ใต้นิ้วโป้งเนี่ย
ก็ได้กลายเป็น
เป็นตัวรับรับน้ำหนัก รับแรงกระแทก
เข้ามากัดกิน
ซึ่งจริงๆแล้วมันต้องใช้
เช้าวันต่อมา
อุ้งตรงเนี้ย
ที่ใหม่
ตรงเส้นชีวิตอ่ะ
พวกเขาก็รู้แล้วว่า
เป็นตัวรับแรงกระแทก
ผู้ได้ย้อนกลับ
ก็คือวิธีก็คือเอามือแบบนี้
วิว
แล้วก็ปืนใส่เข้าไป
ตีว่าทำไม
มันจะพอดี
มิเชลแต่คิตตี้นั้นก็ตอบไปว่าเธอนั้นก็ไม่รู้
ไม่ใช่กำ
สังเกตได้
ถ้าเราจะกำด้ามเนี่ย ส่วนมากมันจะออกมาออกมาเป็นลักษณะแบบนี้
ว่ายามันเหลือแค่เม็ดเดียว
ซึ่งก็จะเห็นว่าคนยิงปืนไม่เป็นเนี่ยมันจะจะเป็นลักษณะแบบนี้หมด คือใช้ตรงนี้เป็นจุดที่โดนกับด้านหลังของด้ามปืน มันก็จะเอียงๆแบบนี้ เวลายิงเนี่ยมันจะไม่สามารถยิงแบบ แบบ point shooting ได้ก็คือไม่สามารถที่จะยิงแบบชี้เป้า สุ่ม ได้ เริ่มต้นเนี่ยครับตรงนี้ ต่อมาเหนี่ยวไก
และแว่นตาของวิวนั้นก็ได้กระเด็น
หลายคนก็จะมาเหนี่ยวไกด้วยข้อที่สองข้อกลาง
ก่อนที่วิวนั้น
ซึ่งนี่ก็ผิดครับเหนี่ยวไกต้องเหนี่ยวไกด้วยข้อแรก
เข้ามาหาวิวและหนังก็ได้จบ
กลางข้อแรก
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่อง Summer Camp ก่อนจากกันไป
พอเนื่องจากว่าเราเราคิดว่าจะมาเหนี่ยวไกด้วยข้อที่สองเนี่ย มือมันจะต้องอ้อมมาไง มันก็เลยมาอยู่เป็นลักษณะแบบนี้ แบบนี้อ่ะ ปืนเนี่ยมันไม่เป็นแนวเดียวกับกับแขนเห็นไหม ไม่รู้เห็นหรือเปล่าเนาะ มันมัน มันจะยิงได้ไม่แม่นอ่ะ แล้วมันก็ ยิงซ้ำได้ยากด้วย มันต้องอยู่เป็นแนวเดียวกับแขน เป็นแนวเดียว กับแขนมันจะทำให้ยิงแบบ point shooting ได้ point shooting ก็คือยิงโดยการชี้ไปที่เป้าไม่ต้องเล็ง แบบนี้ หรือแบบนี้ สังเกตว่ามันจะต้องเป็นแนวเดียวกับแขน ต้องฝึกครับ แต่ก็เข้าใจว่าโอกาสจะได้ฝึกอ่ะจะฝึกตอนไหน ต้องมานั่งเขียน สำนวนเขียนอะไรทั้งวี่ทั้งวัน ใบส่งใบสั่งต้องมานั่งเปรียบเทียบปรับก็ไม่ได้ไม่ได้ฝึก เกิดไปเจอโจรก็ ก็สู้โจรไม่ได้ ไม่ใช่ว่าโจรมันฝึกมาหรืออะไร โจรมันเล่นลูกซอง ไออีโบะ ไอ ค้อนตาควายอะไรของมันน่ะ มันไม่ต้องเล็งมันเร็วกว่า ออกมาทีนึงเก้าเม็ด ยิงมั่วๆซั่วๆได้ ปืนก็อีกอย่างหนึ่งเออผมก็ว่าจะพูดหน่อย ใช้ปืนใช้ปืน full size ครับ อย่าไปใช้ครับไอ้ปืนขนาดเล็ก กล็อก กล็อกใช้กล็อกสิบเจ็ดครับ กล็อกสิบเก้าเล็กไปกล็อกยี่สิบหกนี่ไม่ได้เลยมันเล็กเกิน สมัยก่อนเนี่ยคุณลุงผม ก็ขึ้นชื่อว่าเป็นมือปราบ พกสามกระบอกครับ Browning High Power Browning บี ดี เอ Browning Baby Baby ก็พกที่ข้อเท้า High Power ที่พกเอว
จะต้องเปลี่ยนความคิด
แล้วก็ไอ้บี
ของเขาแน่นอน
ดี เอ นี่ใส่กระเป๋ากางเกง
ที่ เธอนั้นขอลองลงไปในสวนวันหนึ่งเพื่อไปดู
ก็ เนี่ยครับตำรวจมือปราบก็จะพกกันแบบนี้
และมันจะเป็นโอกาสอันดี
มือปราบมีตังค์ด้วยครับ
ทำการเดิน
เพราะบราวนิ่งมันแพง
แฟนไปว่าจะให้
เอาแต่สมัยเนี้ยเอาถ้าส่วนมากก็ใช้กล็อกกันนะนะ
ว่าพวกเขาได้ทำงานกันยังไง
ผมแนะนำกล็อกสิบเจ็ด
แซนตื่น
มัน
ว่าพ่อของเธอนั้นนั่งรอเธออยู่ที่โต๊ะแล้ว
ปืนขนาดใหญ่มันก็ได้เปรียบ
ถามกับแซนอีกครั้งว่า
การควบคุมการเล็งการอะไรมันได้เปรียบกว่า
แซนนั้นก็ยัง
แต่จริงๆเนี่ยผมก็
รีบไปบอก
อยากจะแนะนำว่า
ทำงาน
ลูกโม่ครับ
พ่อและ
ลูกโม่ดีกว่า ลูกโม่สี่นิ้วเนี่ยดีกว่า
คุณวันหยุดนะเมื่อเขียนเสร็จทั้งคู่ก็ขับรถไปทางสวนทันที
มัน โจรอ่ะมันก็
ก็เจอ
มันก็หนีตำรวจอยู่แล้วล่ะ มันไม่ค่อยยิงสู้ตำรวจหรอก
บิดาเธอจะเกิดอะไร
แล้วมันก็ไม่ได้มากันเป็นกองทัพ มัน
เข้ามาเปลี่ยนชุดกันก่อนที่จะ
หกนัดก็พอแล้วถ้ายิงแม่นอ่ะ
คนหนึ่งที่เห็นว่า
ลูกโม่เนี่ยมันดียังไง
เลยที่เขาดูแบบ
ถ้าด้ามเดิมๆของมันจากโรงงานเนี่ยมันจับถนัดกว่า อย่างที่บอกไอ้ด้ามด้ามออโต้เนี่ยมันใหญ่
มากเกินไปหลังจากนั้นพวกเขาก็ได้
ถ้าไม่ได้ฝึกจับอยู่ตลอดเนี่ย มันจะจับแล้วมันจะจับ
ขึ้นมา
จับผิดอ่ะ มันจะ
พยายามเก็บอาการ
มันจะเบี่ยงไปอะไรอย่างเงี้ย
ซื้อกินก็ค่อยๆแปลเปลี่ยนเป็น
มันจะมีปัญหาต่อมาครับ
ตามทางเพียงไม่นาน
อ่า เดี๋ยวคลิปนี้เรื่องการจับปืนการเหนี่ยวไกเนี่ยด้วย
วันนี้จะพาแฟนไป
ข้อสุดท้ายของนิ้วชี้เนี่ย อ่า เอาแค่ตรงนี้ก่อน
ยังไงบ้าง
ผมจะมาคุยต่อเรื่องท่ายิง
เขาบอกว่า
ซึ่งมันก็เป็นปัญหา
เรื่องภายนอกเข้ามา
มันช้า มันไม่ได้ผล
ออกไปข้างนอกและไม่ต้องห่วง
อันนี้ผมไม่ได้คิดเองนะ ผมดูมาจากที่อเมริกาเขาสอนทหารไปรบ
นั้นเกิดหล่นลงมา
ไปรบนี่คือมันไม่ได้แค่ตายหรือไม่ตาย มันอยู่กับประเทศเลย ประเทศเจ๊งหรือไม่เจ๊ง
ทุกคนจะเข้าไปอยู่ในห้อง
ครับ
และรอคนข้างนอกมาช่วยพวกเราออกมา
ก็คลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ทางด้านคนงานสวนที่กำลังพบคู่กับดูเหมือนว่าเครื่องนั้นจะเจาะไปโดนเข้ากับอะไรบางอย่างที่เกิด